แล้วเอาวันแต่งงานกูขึ้นมา เดี๋ยวกูจะมีรูป ให้พวกมึงดู ที่กูเขียนไว้นั่นแหละ ลำไพพันนีจันทบุรีมึงได้เอามาให้กูเปล่า มึงได้จัดส่งมาให้กูหรือเปล่างานแต่งกู มึงดูดีนะ กลับทางด้านหลังงานศพ ในส่วนที่เหลือ มึงได้ส่งมาให้กูหรือเปล่านะ จำนากูไว้ดีนะ